วัดห้วยสักได้เริ่มการจัดตั้งโครงการจรรโลงพระพุทธศาสนาขึ้น เพื่อเสริมสร้างและปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ช่วยพัฒนาคุณภาพจิตใจของผู้เรียน และเด็กนักเรียนเยาวชนทั่วไป ให้มีคุณธรรม 4 ประการที่มีควรปลูกฝังไว้ในให้กับผู้เรียนและพุทธศาสนิกชนทั่วไป คือการรักษาความสัตย์ การรู้จักข่มใจตนเอง การอดทน การอดกลั้น และอดออม และการรู้จักการวางความชั่ว ความกตัญญูรู้คุณ ถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม คุณธรรม จริยธรรมในเยาวชนไทยต้องทำอย่างไร จึงจะทำให้เยาวชนไทยรู้จักคุณธรรมและจริยธรรม คุณธรรมเป็นความดีงามที่ถูกปลูกฝังขึ้นในจิตใจ จนเกิดเป็นจิตสำนึกที่ดี และมีความกตัญญู ส่วนจริยธรรมนั้น เป็นความประพฤติหรือแนวทางในการปฏิบัติตนที่เหมาะสมแก่การยึดปฏิบัติตามความดีงามแห่งคุณธรรม เพื่อเสริมให้เยาวชนและพุทธศาสนิกชนเติบโตและอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข และศีลธรรม คือการไม่ละเมิดต่อสิ่งที่จะเป็นเหตุทำลายความดีงามแห่งคุณธรรม จริยธรรมให้เกิดการเสื่อมลง วัดห้วยสักจึงเล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนและนักเรียน พร้อมทั้งพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ควรที่จะมีคุณธรรมจริยธรรมประจำตัว เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุข ทางวัดห้วยสักได้จัดองค์การอบรมธรรมะ เพื่อเสริมสร้างศีล สมาธิ ปัญญา ให้กับพุทธศาสนิกชน มีการสวดมนต์ ทำบุญไหว้พระ และสร้างกรรมฐานให้กับเด็กนักเรียน เพื่อทำให้เด็กนักเรียนได้มีคุณธรรมจริยธรรมสืบต่อไป วัดห้วยสักได้เริ่มการจัดตั้งโครงการจรรโลงพระพุทธศาสนาขึ้น เพื่อเสริมสร้างและปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ช่วยพัฒนาคุณภาพจิตใจของผู้เรียน และเด็กนักเรียนเยาวชนทั่วไป ให้มีคุณธรรม 4 ประการที่มีควรปลูกฝังไว้ในให้กับผู้เรียนและพุทธศาสนิกชนทั่วไป คือการรักษาความสัตย์ การรู้จักข่มใจตนเอง การอดทน การอดกลั้น และอดออม และการรู้จักการวางความชั่ว ความกตัญญูรู้คุณ ถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม คุณธรรมจริยธรรมในเยาวชนไทยต้องทำอย่างไร จึงจะทำให้เยาวชนไทยรู้จักคุณธรรมและจริยธรรม คุณธรรมเป็นความดีงามที่ถูกปลูกฝังขึ้นในจิตใจ จนเกิดเป็นจิตสำนึกที่ดี และมีความกตัญญู ส่วนจริยธรรมนั้น เป็นความประพฤติหรือแนวทางในการปฏิบัติตนที่เหมาะสมแก่การยึดปฏิบัติตามความดีงามแห่งคุณธรรม เพื่อเสริมให้เยาวชนและพุทธศาสนิกชนเติบโตและอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข และศีลธรรมคือการไม่ละเมิดต่อสิ่งที่จะเป็นเหตุทำลายความดีงามแห่งคุณธรรมจริยธรรม